โอเค เอาใหม่นะนี่ มาพี่น้องมากินข้าวกับตากล้อง กินข้าวกับหยัง
ปิ้งตับ
มื้อนี้สิเฮ็ดหมูกระทะพี่น้องกำลังหั่นปลาหมึกกรอบ ปลาหมึกกรอบเรื่องหิวข้าวอันนั้นคือหยังก็ออเดิร์ฟ
ต้องเข่ากัน สัตว์ก่อน
นกทอดเอ้ยนกย่างเนาะใช่ปะ นกย่าง ปู่ซื้อให้
ปูหน่อยเหรอ
อืม
มีนา
อืม
ว่าแล้ว ปูซื้อให้เหรอ
จิ้มเหรอให้
อร่อยไหม คำหนึ่งเนี่ยข้าวเหนียวคำหนึ่ง ข้าวเหนียวไม่เอา
นี่
เอาข้าว
จิ้มนี่เลย
น้ำจิ้มเหรอ
อืม
เอาข้าวเหนียวคนเดียว น้ำจิ้มไม่มี
เห็นหน้าเขาปะ
เห็น กินแล้ว
อืม อืม คือสอง อืมน้ำจิ้มนะ
จิ้มไปด้วยครับ
อืมโอ้ยน้ำอันนี้น้ำจิ้มขาไก่ ตีนไก่ ตีนไก่
อืม อืมอันนี้ตับเนาะ คน อืม เจ้า
อ้อมหมกหอย
อืมนะ ตับไปเลยอืม
กินเด้อพวกเขากิน
โอ้โห
โอ้สุดยอดเลยลองเต็มเด้อจะคำ
อืม มันปาก
เจ้าหยัง
หืม
เจ้าหยัง
จะประหลาดแน่แม่
แซ่บ
แม่
เฮ็ดไปน้ำกินข้าวไปน้ำ
จ้ะ โอ้ย อือออมหอยกันมี อือหือออมหอยแม่ จัดได้แม่ออมหอย
อ้อมหอยอ้อมหอย
ดูเยอะแบบดู
มีคามีตะไคร้มีผักกระแยงพร้อม
คนเดียวดูดดังกุ๊กกุ๊ก
แดงจู้ๆ เลยว่ะ แซ่บ อ๋อ มันสิอิ่มก่อนเขาล่ะ กักไว้กินหมูกระทะก่อน
แต่มันบ่เห็นแมงกะพรุนมา
แม่กักไว้กินหมูกระทะ เดี๋ยวกินหมูกระทะนำกันพี่น้อง โอเคครับ ขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามารับชมแม่มะลิครัวบ้านเนาะ สวัสดีครับ